นะครับ เรามาดูดวงอาทิตย์นะฮะ มันตกลงไปหลังก้อนเมฆนะฮะ มันไม่ได้ตกลงไปหลัง
เออมันเป็น
ที่บังดวงอาทิตย์อยู่นั่นคือก้อนเมฆฮะ ก้อนเมฆก้อนใหญ่มากใช่ป่ะ ก้อนเมฆใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่มันเหมือนหมอกอ่ะพี่
มันไม่ได้ลงไปในเขาไม่ได้ลงไหน เห็นที่บังกำลังจะบังแล้วฮะ
ก็เหมือนเป็นหมอกอะเหมือนทะเลหมอกอะเมื่อวานที่เมื่อเช้าที่เราเห็นอะมันจะคล้ายๆกันอะแต่นี่แค่มีพระอาทิตย์
ดวงอาทิตย์กำลังจะ จมลงไปในก้อนเมฆครับ กำลังจมไปในก้อนเมฆฮะ
สวยดีเหมือนกัน
เข้าใจปะ ตกเร็วนะ
ไม่ตกหรอกที่จริงมันตกช้าแต่เมฆมันขึ้นสูง เดี๋ยวมืดแล้ว
ตกเร็วเพราะว่าถ้าเป็นภูเขามันก็ต้องเชื่อมอย่างเงี้ยพี่วูเห็นปะแต่เนี่ยคือมันหาย ในขอบเมฆไปเลยเนี่ย
ตกลงไปแล้ว อูมกี่โมงแล้ววะ
5 โมง
5 โมง 5 โมงครึ่งเองอะ
5:30มันตกลงไปในเมฆไง มันก็เลยตกเร็ว ตกก่อน
หน้าหนาวนี่แหละ เนี่ยพี่ปิ้งนั่งดูถ่ายรูปให้มันกำลังสวยเนี่ยอย่าไปด้วยอย่าไปใกล้ๆพี่อู
ถ่ายรูปมา โอ้ยใช่
หมดหัวใจฮะ สมาชิกเราฮะ มีปิงนะฮะ มีซันนะ มีอูม
หนึ่งสองสาม อยากสวยป่ะ
กลับไปดูเมฆใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ เมื่อกี้ถ้ามันกิ้งตกลงไปทำไงวะกล้อง
ต้องเก็บดิ
บ้ามันก็เจ๊งดิ
ไม่จริงเอาใหม่เธอ
จะไม่พอใจอ่ะ
อืม
อ่ะ หนึ่งสองสามบังพี่อูมิดเลย ถ้าเป็นแต่ก่อนคงไม่บังมิด
แรงตรงนี้แหละ
<laughs> ก็แต่ก่อนพี่
งั้นพี่คงบังทุกคนมิดอะ
ไม่แต่ก่อนไม่ฉันอ้วนอยู่แล้วไงแต่ว่าอย่างพี่ปิงอะแต่ก่อนพี่ปิงแห้งมากเลยอะ สัก 2 ปีที่แล้วอะปิงโตขึ้น
เธอถ่ายหน่อยเธอ เธออยู่ เธอนั่งโอ้โหเขยับอ่ะ
ฉันนั่งหลังพี่อูนั่นมา
ได้ได้